โอ้มาพบสำนักครู ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็เหมือนที่เสนามาตย์พูดนั่นแหละครับก็เป็นความถูก แต่ก็คงจะไม่ใช่เนื้อหาที่ทั้งหมดหรอกครับ วิชาใดดีเลิศจะไปพบสำนักใดล่ะครับบอกไม่ได้ติดตามชมเลยครับ รีบเดินหน่อยพูนแก้วรีบเดินหน่อยเปียกเร็วเอา รีบมาหน่อยเร็ว มาประสบปปักบดีสำนักครู มาประสบปปักสำนักครูแต่ยังไม่รู้ว่าผู้ไหน แล้วใครมาสั่งสอน แล้วเหนื่อยนักมานั่งปักกันเสียก่อนสำนักซ่อนกองครู แต่ยังไม่รู้ว่าผู้ใด แล้วเพ่งพินิจคิดดู ว่าน่าจะเป็นครูแน่ น่าจะเป็นสำนักครูอยู่นะ ดูที่เปียก มีรูปปั้นอยู่ด้านหน้าด้วย ดูรูปปั้นนี้สิ น่าจะเป็นรูปปั้นอยู่ด้วยน่าจะเป็นสำนักครูวิชาใดก็วิชาหนึ่ง ถ้าไม่นั้นเขาคงไม่ปั้นรูปปั้นตั้งเอาไว้ พูนแก้ว พูนแก้วครับ มานี่สิ พูนแก้วอย่าโกรธเรานะ ไอ้ที่เราทำไปนะไม่ใช่เพราะว่าเราโกรธ ศิษย์จะดีได้เป็นเพราะคุณครูต้องทำยังไงพูนแก้วอบรมสั่งสอนกับ เจ้านายที่ดี จะต้องแนะนำความรู้ให้กับลูกน้องถูกต้องพูนแก้ว แก้วทั้งนั้นเลย ครับ เอาสิพูนแก้ว รอบนี้เราจะเพิ่มเงินเดือนให้พูนแก้วบ้าง เข้าไปดูซิว่าในสำนักครูเนี่ยเป็นสำนักครูหรือเปล่าหรือเป็นคนผู้พักอาศัยมีใครอยู่หรือเปล่ายังไง แตกนอแล้วแหละกูรอบนี้เหรอ แตกขึ้นกับเขามั่งแล้ว ครับ น่าจะเป็นสำนักครูครับ เพราะว่ามีโอ่งน้ำขนาดใหญ่ครับ ทำไมอ่ะ น้ำคือสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตครับมีโอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่แค่ในสำนักครับน่าจะเป็นมีผู้อยู่อาศัยครับ ในโอ่งมีน้ำไหม ในโอ่งมีน้ำไหม ไปแล้วจ่ายที่ก็ไปที่ มีครับ ในโอ่งมีน้ำครับ สาดนอนหมอนหนุนมีไหมอ่ะคนเราจะอยู่ได้มันต้องมีสาดนอนหมอนหนุน ครับ มีครับ และในโอ่งตกลงมีลูกน้ำไหม ใช่แค่โลนักปะเนี่ยของกู เพื่อนก็โลสิบขีดของกูโลแค่ยี่สิบขีดแล้ว <laughs> นึกถึงโลกเบ้าเปลบกู ยังไงอะเปียก ลูกเบ้า คนนึงหนูยาเลี้ยงเอาใจอย่างแรง ครูด่าไปด่าครูโรงเรียน ใครอย่าด่าล้านยาไม่ต้องเรียนหนังสือ ยาสมบัติลุยวะ หลานยาอันนี้ อันลูกคนหัวปี ลูกคนที่สองผมพามาเลี้ยงเอง อดมั่งกินมั่งวันนั้นลูกมาเกิด มันมาเที่ยวบ้านผมลูกคนหัวปี ลูกคนเล็กไม่รู้ไปไหน ผมมาลูกบ้าว ลงไปเล่ที่ที่โลก แม่มาพอเกิดนั้นไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ลงไปตึงมาบอกผมเกิดแล้วพอเออวะ ว่ากี่ตัว ลงไปแล้ว บอกเจ็ดตัวว่าโป้เมียไปปูเมียลูก ลงไปแล้วอันถ้าแม่มาเฮงมันครบเอาเท่านั้น ดีแม่มามันไม่เฮง ลูกตัวคนที่สองมาถึงกว่าลูกบ้าว ลงไปเล่ที่ตะโลกแม่มาเกิดดูขึ้นมาตึงบอกทันทีโอ้พ่อ แม่มาเราวันแรกไอ้ตัวลายยันเกิดลูกเจ็ดตัว โพเจ็ดสามดำสองตัวที่เลือตัวลายเพ นั่นแหละตัวไอ้เจ้ากว่าใจคิดเล่มันอยู่แค่การเลี้ยงดูถูกเปียกเอาเรื่องหมาหมาเงี้ยมาสอนมันเห็นไหม ไป ไปดูครับ มีโอ่งน้ำขนาดใหญ่ครับมีกั้นอยู่ข้างในน่าจะเป็น ที่ปั๊มดับอาจใช่ เออเอา ขึ้นเงินเดือนให้สักที เท่าไหร่แล้วนักอยู่หมื่นหนึ่งครับ เอาเราจะขึ้นให้ สองหมื่นครับ ใครพูด ใครพูดแต่สองหมื่นนะ ฮะ ขึ้นเองได้เหรอ เปียกเลยขึ้นเองมันยังไม่ขึ้นเลย คือได้ท่านกับน้องเปียกทันกันไม่ได้บุญแก้ว ไปไปนั่งก่อนไป แตกนอแล้วนี่กูหัวเยียบจะเหลา ใครเป็นหัวบุญแก้ว มานี่สิ มานี่ ใครเป็นหัว ไม่ครับผมผมไม่ใจเจตนาปนั้น คือผมเปรียบเงินเดือนผมมันเปรียบจะเหมือนพืชพันธุ์ธรรมชาติพอเพิ่งแตกนอ ถึงหัวเหยียบกับ แล้วใครละหัวน่ะ เราราชโอรสของเสด็จพ่อ รัชทายาทสืบราชบัลลังก์ต่อไปเปรียบเราเป็นหัวได้เหรอ วิดพื้นยี่สิบครับ วิดครับครับ หนึ่ง สอง กี่ครั้งแล้วไม่ได้นับเอาไหม ได้ตายครูได้ตาย เจ้าชายครับ ว่าไง ก็เวลานอกสักห้านาทีแต่ เอาร้อยเวลานอกห้านาทีเอา ขอบใจน้องเออ ให้กูพักเหนื่อยกูด่ามึงเลยเอา มึงนี่อึ้งซ่าเพื่อนเลยพวกแก กูขึ้นเป็นแสนกับกูเที่ยวไปไหนไม่เอาไปเลี้ยงลูกมึง เรายังกันสองคน เนี่ยมึงประจำไอ้นี่ไส้เปรตเนี่ยแกไม่ยอมตุ้ม มึงโม้กับมึงโม้ไปตามมีแหละกันมันดันสักคนหนึ่งชุดๆไปตากูก็แบ่งมึงอยู่แล้วกูเอาไปได้ตังเป็นแสน ซื้อบีเอ็มมากูกันเออ กูขับรถตีเออกูซื้อให้กลับไปที่นี่กูซื้อบีเอ็มมาเลย เจ๊นะเออ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะไอ้รถตีบเอารถตีบไปก่อน กูก็ไม่รู้แสนอยู่กี่เดือน มึงเล่ คนเราต้องใจสติปัญญาตามใจทำไรทางเพศ วันนั้นนั่นกูนอนอยู่ในห้องเลยกูสูบยาพ้น คอยติดม่อนเนี่ยกูไม่ใจเย็นเจ้ากว่าใจข้าวมาเปียกทำอะไร ว่าสูบยาครับที่นี่สูบได้ด้วยเหรอป้ายติดเห็นไหมว่าครับกระโดดหน้าต่าง กูอยู่ชั้นสิบแปด แล้วมึงโดดไหมไม่โดดตาย แล้วมึงโดดโดด ข้าไม่ฮักฮักเพื่อกูโดดเข้าหน่อย โดดเข้าหน่อยเพื่อกูปีนไปบนหน้าต่างกูโดดเข้าในห้อง แต่เจ้าใจว่าเลยว่าเลยแค่กระเพยเลยแค่ยิ้ม อันมึงตายแม่งกันวิทย์ยี่สิบทีมันได้ตายจริง คำสั่งเจ้าพญาเคยปลาดอกม่วงนี่มาเอาจำนวนได้ไหม ให้กูทำพื้นแล้วมันก็ยอบเลย นับ หนึ่ง เหมือนทหารสอง เจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบมึงว่าไปมัน ไม่รู้เชื่อได้ไหมเหล่ากูกัน เชื่อไม่ได้อยู่เนี่ยเปรนี่ก็ หลงเล่ เชื่อมจักตีแล้วกูกัน โอ้ต่ำปลื้อเลย มาทำไมสำเร็จตูดกับเอาวิดพื้นยี่สิบ โต้ยไปทำไม่ต้องเล่พี่เลี้ยงนี่ หนึ่ง สอง แปด สิบสอง สิบแปด ยี่สิบครบแล้วยังอ่ะครบแล้วครับไปนั่งฮะ เชื่อได้เว้ย แหมรอดไปกู เปียกดูสิเข้าไปดูสิในสำนักนี้มีคนอยู่ไหม ผมไม่ต้องก้าวยืนตรงนี้ก็รู้ครับว่ามีคนอยู่เก่งเก่ง เก่ง เอ็ดแม่มกูก้าวมาหรอกูยังไม่รู้มันยืนตรงนี้รู้ เจ้านายเอาใจแล้วกี่แรกแรกก็ได้นี่ มันจะเก่งเกินไปแล้วเปียกยืนตรงนี้เปียกจะรู้ได้ไงฮะว่ามีคนอยู่ ผมเลยวัชพืชครับ วัชพืชอะไร มีทอมอยู่หน้าสำนักครับ ทอมคืออะไรอ่ะกระท่อมคือหญ้าชาวบ้านกับแกว่าเขาไว้กินและเป็นกำลังในการทำงานครับ กระท่อมมันก็กินไม่ได้กินเขาปรับไม่ปรับพลื้อหรือกันตอนมันสู้มึงไม่รู้มึงหยุดพูดได้ไหมปูนแก้วพิษเพนี่กูพิษเพ ไม่ มึงด่าใคร มึงด่าใคร ไม่ครับ มานี่ เข้ามานี่มา รับเงินเดือนเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งครับเอาไปแปดพันก่อนนะ สองครั้งสองคราแล้วเราให้อภัย อย่ามีครั้งที่สามนะ ตกหลอดจะจ้องเต็มนะแล้วกู เอาจับเปียกเออเด็ดแม่มหลักษาการแน่นเท้านี้แล้วกู เปียกเข้าไปดูซิว่านี่คือสำนักครูหรือเปล่า ครูปันเออ ถ้าครูอยู่ก็ขอให้ครูแคบมาเล่ ขาดอุ่นแล้วนะ ทำได้เป้คนเราอีเลียแข็งเลียก้านได้ครับรูปันงำแรงได้ ครูเออ นี่สำนักวิชาเรียนไหมถ้าสำนักวิชาเรียนก็ขอให้ครูแคบมา หา หน่อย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  หน่อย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  น้อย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 ไอ้ยาลังกาสิดามาแล้วว่าหาเฮ จันจาลันลาจันละเจ้าแล้วมามาแต่ปลาเดย ผมอยู่เมืองไกลมาจากวังมาเรียนวิชา เจ้ามากับใครบอกพอได้ไหมที่เจ้าได้มามากับเจ้าชายก็พามาไอ้ยาลังกา เฮ้ย รูปปั้นขยับตัวได้อะ ผู้แก้วเห็นไหมอะ สุริยาคลาดครับ อะไร สุริยาคลาด พูดมันเข้าใจง่ายได้ไหมอะไรสุริยาคลาด คือ ภาพเคลื่อนไหวแกว่าเป็นภาพลวงตาครับ ยังไงอ่ะ เมื่อเรานั่งในรถนะครับ เราอันเล่ข้างทางว่าข้างทางเคลื่อนไหวแต่แต่ที่จริงแล้วเราคือเราเคลื่อนไหวเองครับ อืมวันนี้พูดดี รับเงินเดือนเท่าไหร่นะแปดพันครับ อ้าวเราจะเพิ่มให้สักทีหมื่นสองใครพูดใครพูด ใครพูด พูดเอาเองทุกครั้งเลย เดี๋ยวค่อยขึ้น เราหลาแล้วกู เปียกเห็นไหมอ่ะเปียก เห็นไหมอ่ะไม่เห็นครับ เปียกแหม เปรตมึงเลยยืนตรงนั้นไม่เห็น เยอะแกว่าเพื่อนแล้วก็ยังไม่เห็นแต่ เปียกมองไม่เห็นได้ไงอ่ะเปียกอยู่ใกล้ที่สุด โอ้เคยแกอยู่แกนี่ต้องเห็นก่อน บางทีสิ่งแก่ๆเนี่ยครับแกเราแลไม่เห็น ท่านอย่าคิดไว้ได้ไกลๆแล้วจะชัดบางทีไอ้เย้ยอะไรต่อชัดผูกเข้าเราเราเห็น ไปยืนข้างหน้าก็เห็นแต่ต้นไม้เนี่ยเราต้องต่อยลั่งมา ต่อว่าเตียนภูเขา กันถ้าปูนแก้ว่าสิ่งแก่ๆเลยชัดผมตามเลยที่ว่าก้นตามันกี่เซน ก้นตาอยู่แก่ตาว่าเปือนกี่เซนนะ กูตำปลือนับโต๊กแหละในว่าแก่แล้วเลยเห็นไม่รู้แปะเย้ยแล้วกู ไม่แรงเลยแล้วกูพอแปดเต็มหลักราคะแนน เปียกลองดูอีกทีสิเพื่อขยับอีก น่าจะเป็นครูครับ ครู ลองลองดูสิพูดไอ้เปียกเป็นครูอะไรน่าจะครูลิเกป้าครับ อยู่กลางป้ากลางดงปนี้น่าจะครูลิเกป้า หัวคำเชิญครูมาอยู่เนื้อกาวเกษา ทำอะไรอะเปียก การครูลิเกป้า ถ้าเป็นครูลิเกป้าจริงก็คงจะมาแล้ว เออลองดูสิการครูลิเกป่าเปียกครับ หัวคำเชิญครูมาอยู่เนื้อกล่าว เกษา ราดครูราดครูของน้องว่าลอยลองว่าลอยลองข้าวมาว่าลอยลองว่าลอยลองข้าวมาหัวคำเชิญครู ไอ้ยามาอยู่เนื้อกล่าว เกษา ราดครูราดครูของน้องลอยลองลอยลองข้าวมาจะกาดเชิญครูมาอยู่เนื้อกล่าวเกษาเร็วเร็วราดครูของน้องอร่อยลองอร่อยลองข้าวมาหนึ่งสองสามสี่มัดสุรีเอลังคา หนึ่งสองสามสี่มัดสุรีเอลังคา จำปีลอยไปพวงมาลัยลอยมาลอยมาแล้วเออลอยไปไม่พวงมาลัยลอยมานาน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 อ่ะบังมาแล้ววะบังมาแล้ววะครูมาแล้ววะ ไอ้ยาลังกาไอ้มาสุระไอ้หัวครก ไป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  คนบ้า อะไรนะคุณแก้วบ้านี่ แม่มานั่งจนเขาแกล้งนึกว่ารูปปั้นแล้ว แรงกับเปียกดูเรื่องบ้าแล้วไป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  อ่าสำนักอื่นแล้ว บ้าเหรอเปียก แม่แปลอย่าตีแล้วอยู่ตี บ้าไหมเปียก ไม่แน่กับ ไม่บ้าปรือแล้วมึงรู้ปรือว่าบ้า จิตแพทย์ดูคุณบอกว่าเคยบ้าไม่บ้าไม่ใช่มึงกำหนดเอง ไม่บ้าเหรอเปียกลองก้าวไปเลยก่อนนะครับ เหมือนเขาเลยกับตามใจเราทำอะไร เหมือนเขาอะไรเหมือนเราทำกับผู้เขา ถ้าเราไปถึงสวัสดี ก็เขาว่าสวัสดี ถ้าเราว่าเปรตก็เขามันว่าเปรตอ๋อ ทำอะไรมักจะได้อย่างนั้นเราดีกับเขาเขาก็คงจะดีกับเราครับรับเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะสามหมื่นห้ากับรับไปห้าหมื่นเลยขึ้นกันแหละ ขึ้นไงตายโหงวันตายโหงคืน สวัสดีครับท่านอาจารย์ สาวีดัต อะไรอะเปียก ไอ้เล่า สาวีดัต ไม่แต่หน้า อ๋อ เมืองแต่หน้า เปียกผู้เข้าใจช่วยพูดหน่อยสิ ภาษาอะไรอ่ะ ใช่เรื่อง กูเออ หรือซิกนกแคทยา ไม่จากหน้า มั่งจากว่าว่า มากับเคย เล่นปนูแต่เปรียดกำลังความรู้เรื่อง ไม่จากหน้า มั่งจากหน้ามาจากวัง ตึนบาไม่ แก่ๆกันแล้ว โซนวิชาท่านเนี่ยโซนวิชาอีบัดเดียวกิ้ว บัดเราเก้า อะไรตัวระติงเรเตระตาอะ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  เรเตเรเตเรเต มังกะเลเบเรบอไตไม่จ่าชิงหมิงช่วยดาเชียงถึงจ่ายชายา ภาษาอะไรอะเปียกไม่รู้เหมือน เอ็นแกจิงเมียงผมก็ใจเมียง ภาษาอะไรครับอาจารย์กูกูก็ไม่รู้เหมือนเอ้า กูบอกนี่ว่าบ้าไม่เชื่อกู เรียนนะครับเรียน เรียนแค่นี้ อาจารย์สอนวิชาอะไรอะครับ อาจารย์สอนวิชาอะไรอาจารย์ สอนวิชาอูตลาบาทลูก วิชาอูตลาบาทเป็นยังไงวิชาเศษปลัดนะลูก อันอูตลาบาทกับวิชาอุบาทเศษปลัดกับสัตว์เปรต พอซ่อนได้ได้เป้ลูก หลักวัวกะพอซ่อนได้ หลักรถกากากะพอซ่อนเป็น เรียนดีไหมเปียกวิชาโจร อย่าเรียนดีว่ากับเรียนไปเป็นโจรเรียนเฉย เรียนนะครับอย่าให้ได้ข้าวกับกูนะ อย่าได้ข้าวกับกู เรียนทำไมอะเปียกวิชาโจรเอ้า คันเราเรียนในวิชาแค่ไม่ดี เพื่อไปปราบคนที่ไม่ดี เรารู้อยู่นี่ ว่าบ่าวนี่มาลักรถนี้เรารู้เสียก่อนเราจับเลย หม้อเวลาเขาเรียนเขาเรียนเกี่ยวกับค่ายเพปรีด ครูเรียนเกี่ยวกับนักเรียนเพ นี่เราเรียนวิชาอุบาทเพื่อไว้กำจัดคนอุบาทถูกต้อง เราเรียนวิชาไม่ดีเพื่อไปกำจัดคนดีเท่าไหร่แล้วเปียกขึ้นเอาเองเลย ไม่ช่วยกันกูหาน กันยืนกวดมันดินเองกันกว่าหล่อนแก้วเลย ร้องทำไมอะเปียก ซึ้งใจ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันเปรียบไม่ได้ ขึ้นสิเปียกไม่กล้าขึ้น อ๋อเปียกเก่งนะ ไม่กล้าขึ้นเพราะเปียกเกรงใจในเรานะเปียกครับ เจ้าชายให้พ่อมาเมื่อนกเมื่อนก็มากเร็วแต่ว่าจริงๆอยากจะกราบทูลสักแปดเบิ้ลนะครับแต่ว่าไม่กล้าครับ มันเกรงใจกู เลย กูแปดพันไม่ขึ้นปืนตั้งแปดเบิ้ล มาปลอมกันนี่ ผมไม่กล้าบอก แปดหมื่นเดือเปียก ครับน้อยไปเปียกรับหนึ่งแสนบาทตั้งแต่วันนี้ช่วย ช่วย ถึงไม่มีกวดเอาให้เพื่อนดินให้ก็เต็มจอกเหมือนเนี่ย ดาวรถให้กูกันนะครานวานนะครับปรีด เราตั้งใจเรียนวิชาอยู่ที่นี่เรียนวิชาไม่ดีเพื่อไปปราบคนไม่ดีนะอาจารย์เออเออเรียนวิชาอยู่อยู่ที่นี่ลูกนะครับ จะเรียนวิชาแล้วอยู่กับตาโยคี มาเรียนวิชาแล้วอยู่กับตาโยคี อยู่ที่นี่ศิษย์พอจะสอนทุกคืนคำพอมาปล้ำเต้ากลอน สั่งสอนให้ศิษย์แล้วได้ได้รู้วิชา สอนปันปูกแล้วสอนให้รู้ลูกแล้ว อยู่สำนักแล้วเจ้าอย่าไปไหนนะให้ทุกผู้ได้เรียนรู้วิชา อยู่ที่จ้าแล้วก็ปตามูนี เรียนจำจดแล้วจะต้องจำเสียให้ได้การงานทั้งหลายแล้วเจ้าอย่าได้ในนี้ แล้วลูกอยู่รับควังที่สำนักตาโยคีแล้วตั้งอีกที่ทั้งสามใจ เจ้าว่านิยายให้ได้ควัง เออนิยายให้ได้ควัง